อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับ และวันนี้ผมกำลังฝืนทรมานคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ในการเล่นเกมใหม่ล่าสุดนะ ใช่ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในยานใน cutscene นะครับ มันก็พุ่งตกมาจากท้องฟ้าออกจากนอกโลกเนาะ เปิดแหละ กดตัว E เปิดหึอ๋อ ต้องกดค้าง อุ้ย
We arrived at the source of the signal.
ฝากระเด็น ใครเขาว่า เจ็ดห้าศูนย์ เล่นไม่ได้ มันเล่นได้แหละ แต่ดู frame rate ซะก่อน สิบเอ็ด สิบสอง นี่คืออะไรกัน โอ้ ภาพนี่แบบ นี่ต่ำสุดจริงปะเนี่ย เฮ้ย ภาพสวยอยู่นะ
Health parameters low.
โอเค
Check the database for details.
<laughs> เขาเรียกฝืนสังขารคอมเล่น ก็อยากเล่นมั้งอะ เห็นเกมแบบมันน่าสนใจ ให้ทำไง ต่อยอะ <laughs> เป็นเกมแนว Survivor นะ โอเค เอาชีวิตรอดจากอ่าโลกอนาคต ประมาณแบบ Star Trek เลยไหม ไม่มีพลังงานงั้นเหรอ มีของให้เก็บ เก็บไง กดตัว E เก็บมันรัวๆใช่ไหม เฮ้ย กดอีกอย่างได้อีกอย่าง โอเค มีของให้เก็บ มีกระดาษให้อ่าน ไม่อ่านอะไรทั้งนั้น เฮ้ย น้ำ เปิดเก๊ะ เอ่ม กดย่อ ตัวอะไรอ่ะ นายเป็นใครอ่ะ อ๋อ ใบไม้ มีอะไรห้องนี้ไหม ไม่มี Hogwarts Legacy ยังเล่นได้ เกมนี้มันจะเล่นไม่ได้ใช่เหรอวะ <laughs> ให้แตงโม แตงโม ผมไม่รู้ว่าในคลิปกระตุกไหม แต่คือผมเล่นมันลื่นอะ ลื่นประมาณหนึ่ง สามารถโดเนทมาได้นะครับ ถ้าใครอยากผมเล่นเกมนี้ <laughs> เฮ้ย แล้วถอดฟิลอะไรออกมาใช่ไหม ตกไปข้างล่างจะตายไหมเนี่ย เหมือนจะตายเลยนะ เฮ้ย มีทางเชื่อมด้วยวะ เชื่อมแต่ละอาคาร เอ่ม มีผลไม้ให้เก็บแค่นี้เองเหรอ อะไรกำลังลอยอ่ะ อ๋อ ยานอวกาศมั้ง ไม่รู้สินะ เอิ่ม แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ เอ้า เดี๋ยว นี่มันคนนี่ อุ้ย ตายแล้ว ต้องข้ามไปทางนี้ปะ แล้วก็ลงไปทาง ทางนี้ปะ เฮ้ย ของเก็บปะเนี่ย ใช่ปะ ใช่ โอ้โห ไม่ลงมาทางนี้คือมองไม่เห็นนะ อันนี้ก็คืออันที่เรามาเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ย เรามีพลังงานแล้ว หรือยัง ไม่มี เชื่อมต่อไปกับอันนี้ แจ๊ะใส่เข้าไป
New radio message received.
มีพลังงานแล้ว กด E ก็เป็นรายละเอียด นู่นนี่นั่น
Immunity is decreasing.
สอนเกี่ยว
Diseases might become more severe.
ส่วนพื้นฐานซึ่งไม่อ่านใช่ผมไม่รู้ว่าคลิปก่อนหน้านี้มันเสียเลยไหมนะ แต่ตอนนี้ผมกำลังฝืนสังขารคอมพิวเตอร์ผมอยู่ ใช่ พูดบทเดิมเป๊ะเลย และตอนนี้ผมได้ทำการเก็บของพื้นฐานที่อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ เอ่ม กระโดดไปได้ไหม จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย เกือบหล่นไปละ เฮ้ย ไปทางทางทางนี้ได้ปะลองดู อะจูทะแดไปได้แต่ อืม อืม ไม่มีทางไปต่อ โอ้ เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยหล่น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  เรียบร้อย respawn ไปเกิดที่ห้องเครื่องเหมือนเดิม โอเค อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอะไรทั้งนั้นโหหล่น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  เฮ้ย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  มันเหนื่อยวะ หายใจอย่างหอบ ไปได้ปะ ไปไม่ได้ โอเค ถือซะว่ามารีวิวคอมพิวเตอร์แล้วกันกับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti oc สองกิก อ่า แล้วก็ ซี พี ยู xeon x สามสี่ห้าศูนย์ อย่างสุดอะ อ๋อ เปิดได้ เห็นตอนแรกมันไม่กดไม่ขึ้น E ค้าง ก็เลยไม่รู้ ตอนนี้ขึ้น E ให้กดเฉย วิคน อะไรอะ วาดอะไรอะ แผนที่อะ มีรายละเอียดให้อ่านไม่อ่านอะไรทั้งนั้น เล่นได้ก็เล่นเล่นประมาณเนี้ยได้อยู่ แต่จะให้เล่นมากกว่านี้ อืม ไม่ได้ frame rate แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ลงข้างล่างใช่ไหม ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่า frame rate แม่งร่วงกระจายเลย และมันเด้งออกนะโปรแกรมอัดมันไม่อัดต่อ คงเล่นให้ดูไม่ได้นะครับ ถึงอยากจะเล่นก็เถอะ เพราะว่าการ์ดจอ ในตัวเกมนี้มันจะต้องใช้ หก หกหรือแปดกิกไม่แน่ใจ แต่คือการ์ดจอ เจ็ดห้าศูนย์ มันคือสองกิก ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะฮะ เฮ้ย ได้อะไรอะ ชิปโหลดเอาเข้าในเครื่องอะ ตั้งได้ ตั้งตรงนี้ แจ๊ะ เครื่องอะไรอะเฮ้ย เครื่อง craft ครับของว่ะ มียานให้ขับ และอะไรไม่รู้ฟุ้งเต็มเลยเนี่ย ไอ้นี่ละมั้ง ไอ้ที่ทำให้มันแหลกเนี่ย <laughs> มีอะไรให้เก็บอีกไหม มี เยอะแยะมากมาย บานเบอะกระโดด มันอะไรมันจะอะไร เอฟเฟกต์อะไรจะขนาดนั้น เกินไปหรือเปล่า ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้อะมั้ง อาโจ อาโจ ไม่ขึ้น เหมือนจะขึ้นได้เลย เหยียบตรงนี้ขึ้นไปอันนั้น แล้วก็ไปอันโน้น อันนี้เหมือนจะไปได้ ได้ไหม อันที่เราจากมานี่ เฮ้ย เฮ้ย น้ำ น้ำเปล่า ไม่ใช่ อืม น้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีชัวร์ๆเลยสีเขียวอือขนาดเนี้ย โอ้ คอมไม่ไหวให้ตายสิ มันจบแล้วอนาคิน ก็เอาเป็นว่า เข้าเล่นมาพอซึมซับบรรยากาศได้ แต่ไม่สามารถเล่นแบบจริงๆจังๆได้นะครับ สำหรับคอม Xeon x3450 กับ การ์ดจอ gtx 750 Ti oc กับ แรม ดี ดี อาร์ สาม สิบสอง กิก ทำไมถึงไม่อัพถึง สิบหก หรือ สามสิบสอง อืม ไม่มีตังค์ <laughs> ก็จบปิดคลิปไปนั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ฟุ้งเต็มเลย frame rate แบบต่ำเตี้ยเล่ดินมาก บ๊ายบาย